ราคานะครับ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จากร้าน CFF Thailand ขอบคุณ CFF Thailand ที่สนับสนุนให้มีรีวิวนี้นะครับผม ลิงก์ราคานะครับ รายละเอียดสเปค ไปอ่านใต้คลิปตรง description และ pin comment ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นนวัตกรรมและอุปกรณ์ที่ออกแบบมาเพื่อผู้ใช้งาน outdoor รวมถึงคนที่ต้องการใช้เชือกนะครับ ผลิตโดยบริษัท Atwood Rope Manufacturer นะครับ ARM นะครับ ARM นะครับ Made in U the ยู เอส เอ นะครับ the ยู เอส เอ ชื่อ Product สินค้าหรือว่าตัวนวัตกรรมนี้ชื่อ Ready Rope นะครับ ก่อนหน้านี้ ARM เคยออกนวัตกรรมตลับพกพาเชือกนะครับ พาราคอร์ด Tactical หรือว่า Mono Micro Cord มาแล้วนะจะเป็น Micro Cord Carry หรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้มีชื่อว่า ที อาร์ ดี นะครับ ย่อมาจาก Tactical Rope Dispenser นะครับ ตัวเก็บเชือกแบบยุทธวิธี เป็นตลับเก็บมีที่เกี่ยวเข็มขัด มีใบตัดเชือกนะครับ อยู่เรียบร้อยเลยพร้อมใช้งานมีตลับสเกลวัดด้วยเป็นนิ้วเป็นเซนติเมตร ใช้งานสะดวกมากนะครับ ผมก็มีอยู่แล้วก็ใช้เชือกหมดไปแล้ว แกะเปิดออกมาเติมเชือกได้ตัวนี้นะครับ ก็ยังมีขายอยู่ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น micro nano สำหรับ ที อาร์ ดี ก็มีด้วยนะครับ ไปดูกันในเว็บไซต์หรือว่าลิงก์ที่ผมให้ไว้ข้างล่างก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเก่านะครับ แต่ก็ยังใช้งานยังมีขายอยู่ ที อาร์ ดี Tactical Rope Dispenser จาก ARM หรือว่า Atwood Rope Manufacturer ผู้ผลิตเชือกนะครับผม ตัวนี้จะบอกว่าเป็น the most versatile cord dispenser ever made นะครับอุปกรณ์ตัดเชือก หรืออุปกรณ์จัดเก็บเชือกนะครับ ที่เสถียรที่ใช้งานได้สะดวกที่สุดตั้งแต่เคยมีมานะเขาโฆษณาแบบนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์คืออประโยชน์หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นสรรพคุณนะครับ เป็นลักษณะพิเศษคือเก็บเชือกพาราคอร์ดได้ถึง หนึ่งร้อย feet นะครับ หนึ่งร้อย feet ก็คือ สามสิบสาม เมตร ยาวมากนะครับ ร้อย feet สามสิบสาม สามสิบห้า เมตรประมาณนั้นนะครับ Cutting blade คือมีใบมีดสำหรับตัดเชือกด้วย ไม่ต้องใช้กรรไกรหรือว่ามีดควักมีดออกมาตัดแล้วนะ มันตัดได้เลยในตัว สามารถเก็บได้อย่างสะดวกนะครับ เมื่อกางออกมาใช้แล้วเก็บก็ง่าย uh, accessory compartment มีที่เก็บอุปกรณ์อื่นๆด้วยนะครับ เป็นช่องซ่อนนะ Gear loop ก็คือมีห่วงเกี่ยวกับอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ใช้แบบเวลาพกพาไปนะครับ Compact design ขนาดเล็กพกพาง่าย reusable นำกลับมาใช้ใหม่ได้ใช้ซ้ำได้นะครับ Store your favorite gear inside นะครับ มีที่เก็บอยู่ในแกนตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเขาเก็บอะไรได้บ้าง ไฟแช็กพร้อมกับตัวจุดนะครับ ตะขอสำหรับตกปลา อุปกรณ์ยาและอื่นๆนะครับ อุปกรณ์นำทาง แล้วก็จะเป็นคู่มือแนะนำอะไรประมาณแบบยังชีพอะไรเงี้ย แล้วก็อุปกรณ์อะไรก็ตามที่เราจะใส่เข้าไปแบตเตอรี่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วนชื่อ Product ด้านหน้าจะบอกว่าเป็น ARM Ready Rope Cord นะครับ with หนึ่งร้อย feet of black paracord paracord ดำนะครับ แถมมา ผมไม่แน่ใจว่าเขาแถม paracord สีอื่นมาด้วยไหมนะ ไม่รู้นะครับ ในในเซตอื่นเนาะ แต่อันนี้ก็จะบอกว่า made cord easy to use ทำให้เชือกใช้งานง่ายนะครับ Survival essential ของสำคัญเวลายังชีพนะครับ มาดูกันเลยนะ พูดพร่ำตั้งนานนะครับ เจ็ดร้อย เออไม่เจ็ดร้อย แปดร้อยเก้าสิบ พูดผิด นี่มาแบบนี้นะครับ แกะแพ็คออกมาไม่มีอะไรแล้วนะ มีแค่ตัวกล่องมันแค่นี้กับตัวอุปกรณ์แค่นี้นะครับ น้ำหนักถือว่าค่อนข้างเบานะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมลองชั่งให้ดูแล้วกัน อยากรู้ว่าเบาแค่ไหน อยากรู้เหมือนกันนะครับ โอเค ให้ศูนย์ศูนย์ก่อน โอเคครับศูนย์ศูนย์แล้วนะครับ ผมชั่งทั้งอันเลยนะครับ ทั้งเชือกทั้งตัวอุปกรณ์ หนัก สองร้อยหกสิบสอง กรัมนะครับ สองหกสอง นะก็กับเชือกกับอุปกรณ์ตัด แล้วก็แบบนี้ปกติเราจะมีปัญหานะว่าเชือกมันจะเจอว่ามันจะพันกันนะครับ มันจะแบบนี้ แบบนี้ก็เก็บเป็นระเบียบหน่อยเนาะ บางคนก็พันเป็นขดถักเป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่พอใช้ไปปุ๊บมันพันกันมั่วมาก นี่ก็ ARM เหมือนกันนะครับ สี โอ ดี Green เอ่อเขาบอกว่าจะลดปัญหา tangle นะครับ คือเป็นลดปัญหาเชือกพันกัน ซึ่งเขาก็จะแนะนำนะครับว่าให้เก็บเชือกในลักษณะที่สามารถจะหยิบใช้งานง่าย แล้วก็เก็บง่ายด้วย ซึ่งนี่เขาจะบอกว่าเหมาะสำหรับอะไรนะครับ น้ำหนัก ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ลดการพันกัน มีใบตัดในตัว ใช้ซ้ำได้ Hiking Camping Hunting Exploration Work นะครับ ทำสำหรับใช้งานในบ้านในครัวเรือนนะครับ สำหรับเป้เดินทาง สำหรับยังชีพ แล้วก็อื่นๆ อีกมากมาย ตัวของอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ ที่เป็นโครงสร้างตัวพันหลักๆเนี่ยจะเป็นวัสดุที่เป็น glass fill nylon นะครับ ก็คือเป็นไนลอนเสริมใยแก้ว จะมีคุณสมบัติคือน้ำหนักเบา ไม่ดูดซึมความชื้นและน้ำ ทนต่อการใช้งานนะครับ การบิดการงอเนี่ยมันน้อยนะครับ แล้วก็แตกหักเสียหายก็ยากด้วยนะครับ ส่วนของเชือกเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นแผ่นแบนนะครับ ตัวพันตัวเก็บเนี่ยเวลาวางก็จะอยู่อย่างเงี้ย เราวางยืนไม่ได้นะครับ แต่เขาจะมีหางแบบนี้ ซึ่งเป็นตัวเก็บไม่ให้เชือกมันหลุดออกมาจากโรนะครับ ตรงฐานด้านล่างตรงนี้จะมีช่องนะครับสำหรับเปิดเอาอุปกรณ์อื่นออก โดยการดึงออกเหมือนฝาจุกนะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีช่องเก็บ ซึ่งสามารถจะเก็บอื่นๆได้นะ เก็บอะไรบ้าง ปากกา แบตเตอรี่ แต่ว่าไม่มีช่องกันน้ำนะครับ มันไม่ได้มีซีลยางกันน้ำเนาะ นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ปิดเก็บเบ็ดตกปลา เก็บอะไรอย่างเงี้ย ไอไฟแช็กเชื้อเพลิงอะไรเก็บได้ ยาวตลอดประมาณนี้เลยนะครับ ก็สามารถจะเก็บของยาวได้ เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูว่ามันลึกเท่าไหร่นะครับ บางคนบอก เอ้ย อยากรู้ว่าว่าลึกขนาดไหนนะครับ มาดูกันนะครับ นี่เป็นไม้บรรทัดนะครับ แหย่เข้าไปดู จะได้มีไอเดียว่ามันเก็บอะไรได้ขนาดไหน ความลึกของเขานะครับ ชนด้านในเลยอ่ะผมจะลองแหย่ให้สุดนะครับ ความลึกของไอ้ช่องเนี้ยนะครับ ลึกถึง ห้า นิ้วเลยนะครับ สิบสาม เซน เนี่ยลึกแบบนี้เลยนะครับ เก็บอะไรได้เยอะอยู่นะนะครับ แล้วก็ช่องความกว้างก็โดยประมาณนะครับ ประมาณ สามเซนติเมตรหรือประมาณนิ้วนิดๆนะครับ แล้วก็ความความกว้างของปากก็ประมาณนี้ สอง เซนนะครับ ก็ถือว่าเก็บได้เยอะแปรงสีฟันได้ไหม ลองดู บอกเอาพี่มีแปรงสีฟันในห้องนี้ด้วยเหรอ นี่ไม่ได้นะครับ เพราะหัวมันยาวแต่แบบเบ็ดตกปลาอะไรอย่างเงี้ย เชื้อเพลิงหรือว่าจะเป็นที่จุดไฟอะไรเงี้ย เก็บตรงนี้ได้นะครับ ฝาปิดก็จะมีตัวสายล่ามเล็กๆด้วยนะครับ ปิดแบบนี้นะครับ ก็เอาปลายฝานะครับ ล่ามล่ามเชือกเอ็นตกปลาไว้เงี้ย แล้วก็มาล่ามกับตรงนี้นะครับผม เวลาเปิดมันก็จะห้อยอยู่ไม่หล่นหาย ถ้าฝาหล่นหายก็เก็บไม่ได้นะครับผม ส่วนด้านบนเนี่ยจะมีช่องสำหรับเกี่ยวกับ carabiner หรือผูกเชือกแขวนนะครับ เก็บหรือว่าห้อยกับเป้ไว้ด้านนอกเป้ก็ได้ แล้วก็ตัว dispenser เนี่ยเขาจะมีตัวล็อกสายแบบนี้นะครับ เก็บไม่ให้เกะกะ เราสามารถจะดึงเชือกออกมาเพื่อใช้งาน แล้วก็แกะเชือกออกมานะครับ ใช้สมมติมัดอะไรเสร็จปุ๊บจะตัดก็เอาเข้าไปในร่องนี้นะเราดึงจึกมันก็จะขาดเลยนะครับ ผมจะไม่ตัดสีดำนี้นะ เพราะว่ามันเป็นเส้นใหญ่นะครับ เวลาเก็บก็เนี่ยพันพันแบบเนี้ยง่ายดีนะสมมติแบบนี้นะครับ เก็บแล้วก็อ้อมมาด้านหน้าตรงนี้แล้วก็ล็อกแค่นี้ง่ายนะคราวนี้ผมจะลองตัดลองตัดอันอื่นดูสมมุติอันนี้อันนี้มันเป็นเชือกไนลอนนะครับ ทั่วๆไปมันตัดง่ายนะ แต่ถ้าเป็นพาราคอร์ดบ้างผมตัดพาราคอร์ดตัดอันนี้กัน ผมจะใช้งานนะสมมุติลนไฟต้องลนเอาเองนะครับ นี่นะอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าอันนี้มันอยู่ใน roll หรือว่านอก roll จะใช้ใช่ไหมครับ ก็แหย่เข้าไปในช่องนี้นะครับ แล้วก็ดัน ได้แล้ว คมมากนะครับ ใบมีดคมมากเลย ถ้าลองดูสังเกตดู มันจะเป็นใบตัดที่ซ่อนอยู่ข้างในนะครับ ใบตัดนี้น่าจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ถอดไม่ได้มันติดมาข้างใน แต่ก็อายุการใช้งานก็นานพอที่จะใช้ได้แบบ ผมว่าหมดเชือกไปเป็นร้อยร้อยม้วนนะครับ เนี่ยตัดคมมากนะครับ เนี่ยพาราคอร์ดเหนียวๆเนี่ยออกสบายๆเลยนะครับ ก็ตัดได้สะดวก เก็บได้สบายไม่มีปัญหาด้วย ซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ จะใส่เป็นถุงเก็บอีกทีก็ได้ หรือจะห้อยไปนอกเป้เลยเกี่ยวห้อยอย่างเงี้ยไปก็ได้นะครับ เป็น dispenser นะครับ ready rope นะครับ น่าสนใจมาก ยังไงก็ลองเข้าไปดูในลิงก์นะครับ หรือว่าในเว็บไซต์ที่เขาให้ไว้ก็ได้ว่าเป็นอุปกรณ์ที่น่าซื้อน่าใช้นะครับ อันนี้จะอยู่ใน playlist Outdoor Survival นะครับ ของช่องนะครับ แล้วก็ขอบคุณมาก ๆ เลยที่ CFF Thailand นะครับ ส่งมาให้เพื่อน ๆ ได้ดูกันนะครับ เราเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out ARM Ready Rope นะครับ คูลมาก